อาชีพไหนสูงต่ำบ่แม่นสิ่งที่น่าอาย ความโลภ คดโกง บ่สัตย์ซื่อ ต่างหากน่าละอาย เฮ็ดอิหยังให้เต็มใจ เต็มที่ ให้สุดตามกำลัง บ่คด บ่อิจฉา บ่ปองร้าย บ่กล่าวร้าย บ่ขี้คร้าน ความสำเร็จของงานบ่แม่นแค่เงินทอง ตำแหน่ง ความพรั่งพร้อมของหมู่มิตรและครอบครัวต่างหาก หลายเทื่อที่เราลืมหมู่ที่คอยตักเตือน หลายเทื่อที่เราแช่เชือนครอบครัวที่คอยเป็นกำลังใจ ธัมม์คําสอนเจ้าหัวป่ายอดแก้ว ญาคูวัตรป่า สาธุ สาธุ สาธุ